สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูฝนก็จะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะซึ่งอยู่ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภูมิศาสตร์ในหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่คะเด็กๆคะเด็กๆรู้หรือไม่ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะคะเรื่องสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคต่างๆเด็กๆพร้อมจะเข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคต่างๆกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคกันก่อนดีกว่าค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะเป็นระบบความสัมพันธ์ของทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่อยู่รอบตัวเราทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตทั้งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้นนะคะอาทิเช่นพืช สัตว์ มนุษย์ ดิน น้ำ อากาศ บ้านเรือน อาชีพ รวมไปถึงวัฒนธรรม เป็นต้น และนี่ก็คือรูปภาพตัวอย่างนะคะ การเพาะปลูกพืชนะคะ ต้องอาศัยดินและน้ำเพื่ออะไรคะเด็กๆคะ เพื่อให้พืชนะคะเจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูสาเหตุนะคะการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมในภูมิภาคกันบ้างนะคะ1นะคะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติได้แก่ไฟป่า ดินถล่มสึนามิรวมไปถึงภูเขาไฟปะทุนะคะเป็นต้น ต่อไปค่ะ2นะคะเกิดจากการกระทำของมนุษย์อาทิเช่นการสร้างมลพิษ การสร้างเขื่อนการเพิ่มพื้นที่ถนนนะคะรวมไปถึงการขยายพื้นที่อยู่อาศัย เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะ แนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นแนวทางสำคัญในการใช้และดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างยั่งยืนเพื่อแก้ปัญหาความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นประชาชนทุกคนเนี่ยจึงควรมีส่วนร่วมนะคะในการจัดการสิ่งแวดล้อมดังรูปภาพตัวอย่างที่อยู่บนหน้าจอสไลด์นี้เลยนะคะรูปภาพที่1ก็จะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกนะคะก็ช่วยลดปัญหาภาวะโลกร้อน รูปภาพที่2นะคะเก้าอี้นะคะก็จะประดิษฐ์ขึ้นจากยางรถยนต์ที่เราเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนั่นเองนะคะ นี่คือตัวอย่างนะคะแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมกันบ้างนะคะ เพื่อป้องกันและแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยการปฏิบัติมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ 1นะคะ การใช้อย่างประหยัด การใช้อย่างประหยัดคืออะไรคะเด็กๆคะ ก็คือการใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ เพื่อให้มีทรัพยากรใช้ได้นาน และเกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุด 2นะคะ การใช้ซ้ำก็คือการเลือกใช้สิ่งของที่สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีก อาทิเช่นนะคะ ใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ใช้ผ้าเช็ดหน้านะคะ แทนการใช้กระดาษทิชชูนะคะ เป็นต้น 3นะคะ การนำกลับมาใช้ใหม่ ก็คือการนำวัสดุที่ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะคะนำไปรีไซเคิลเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ อาทิเช่น ขวดพลาสติก ขวดแก้ว รวมไปถึงกระดาษนะคะ ต่อไปค่ะ 4 ก็คือการซ่อมแซมนะคะ การซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยก็เพื่อให้สามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายแล้วนะคะ ยังช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อีกทางหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ 5 นะคะ ก็คือการปฏิเสธ ก็คือการไม่ใช้สินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำลายสิ่งแวดล้อม อาทิเช่นนะคะ การไม่รับถุงพลาสติกเมื่อเราซื้อสินค้า หรือการไม่ใช้หลอดพลาสติกนั่นเอง นี่คือตัวอย่างนะคะ การป้องกันและก็แก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยที่เราเนี่ยปฏิบัติก็คือใช้อย่างประหยัดใช้ซ้ำนะคะ แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ รวมถึงซ่อมแซมแล้วก็ปฏิเสธนะคะ เด็กๆจำให้ขึ้นใจนะคะ ต่อไปค่ะ ยังมีอีกนะคะ นั่นก็คือการตอบแทน การตอบแทนก็คือการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้นนะคะ อาทิเช่น การปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ รวมไปถึงการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างประหยัด และก็สนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นต้น ต่อไปค่ะ การเปลี่ยนแปลงความคิดก็คือการสร้างจิตสำนึกเกี่ยวกับการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่ง แต่ต้องเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ นี่ก็คือแนวทางการจัดการสิ่งแวดล้อมเช่นกันนะคะ เด็กจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ก็จะมีการตอบแทนรวมไปถึงการเปลี่ยนความคิดด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันไปนะคะครูฝนขอมอบหมายงานนะคะ ให้เด็กๆได้กลับไปทำกัน นั่นก็คือแบบฝึกหัดนะคะ อยู่ในหนังสือเรียนในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ซึ่งอยู่ในหน้าที่ 313 และหน้าที่ 314 เด็กๆสามารถเปิดไปพร้อมกับครูฝนได้เลยนะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 313 ข้อที่ 1 ใหญ่นะคะคำชี้แจงเขาให้นักเรียนนะคะ ยกตัวอย่างพฤติกรรมเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของคนใน ภูมิภาคและจำแนกนะคะ ลงในตาราง เขามีตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูกันแล้วนะคะ เด็กๆสามารถทำตามตัวอย่างได้เลย ต่อไปค่ะเด็กๆเปิดไปหน้าที่ 314 นะคะ หน้าที่ 314 ข้อที่ 2 ใหญ่นะคะ เขาให้นักเรียนสังเกตและวิเคราะห์ภาพ และตอบคำถามนะคะ ลงในแผนผัง หรือแผนภาพความคิดนะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อนะคะสำหรับข้อที่ 2 ใหญ่ครูฝนขอฝากไว้ด้วยละกัน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูฝนก็ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะให้เด็กๆได้กลับไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนที่เราได้เรียนกันมาในคลิปวิดีโอนี้ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 313 และก็หน้าที่ 314 กันมาด้วย วันนี้ครูฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย